เลมอนดรอป 99% ค่ะ อ่อน 99% เอาไปทำอะไรล่ะพี่น้อง ยังเหลือเต็มต้นเลย วันนี้ต้องเก็บหมดเลยค่ะ ดูนั่น <laughs> เสียดาย ไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ได้จริงๆ วันนี้ต้องเก็บหมดต้นจริงๆ ดูเต็มเลย ขั้วเหนียวมากเลมอนดรอป ไม่แก่แล้วค่ะ ได้แค่นี้แหละ สงสาร <laughs> ได้แล้วเนาะ เต็มถังแล้ว <laughs> ยังเหลืออีก วันนี้น่าจะได้อยู่ 3 ถัง <laughs> ทำอะไรล่ะเนี่ย หมดปัญญา มีแก่บ้างนิดๆหน่อยๆ สนุกสนานค่ะ เก็บหมดค่ะ วันนี้เก็บหมด เก็บเกลี้ยงเลย คุ้มไม่คุ้มก็เก็บจ้า เก็บพริกไปทำพริกดองกันค่ะ หมดเวลาแล้ว ไม่เก็บก็ต้องเก็บ มะนาวหล่น <laughs> พริกเลมอนดรอปค่ะ เก็บมันมาก ขั้วเหนียวจริงๆ ไม่แก่ก็ต้องแก่ค่ะงานนี้ เต็มเลย ถนอมมาตั้งนาน <laughs> บทจะเก็บก็ดึงเอาดึงเอา ไม่ดึงก็ตายคือเก่าค่ะ หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หนาวแล้ว เป็นน้ำแข็งแล้ว พริกไม่แก่เยอะเลย ไปทำพริกดองไว้กินกันค่ะ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเนาะ ได้พริกแห้ง 10 กว่าถุงอยู่นะ วันนี้น่าจะได้อยู่หรอก หลายโลอยู่หรอก เสียดาย ไม่แก่เลย ที่พอจะแก่บ้างก็เก็บไปหมดแล้ว พริกที่เราล้างผึ่งแห้งแล้วตัดขั้วค่ะ จะได้ใส่ขวดได้เยอะๆ ขวดแพงค่ะ เราประหยัดขวด ตัดออกแค่นี้นะคะ อันนี้คือจะใช้ทำแบบอยู่ได้นานๆ ก็จะไม่ได้ตัดปลายนะคะ ส่วนอันที่จะทำดองซีอิ๊วนะคะ ดองซอสเนาะ แบบเกาหลี จะตัดตรงนี้ด้วยเพราะว่าจะใช้ดองแค่ระยะสั้นนะคะ ขั้นตอนการบรรจุขวดนะคะ ก็ใส่สมุนไพรเพิ่มกลิ่น แล้วก็ใส่กระเทียม พริก พริกใส่ลงไปเพื่อสร้างสีสันนะคะ พริกแดง พริกเหลือง อะไรก็ว่าไป พริกเขียว แครอทนิดนึง ก็จัดเรียงให้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นซอส เป็นซอยซอสนะคะ แล้วก็เกลือ ก็เป็นสมุนไพรอบแห้งเอามาใส่แต่งกลิ่นนิดหน่อยตามชอบนะคะ อันนี้น้ำตาล แล้วก็เป็นน้ำส้มสายชูนะ น้ำส้มสายชู น้ำ แล้วก็ซอสนะคะ 1 ต่อ 1 นะ แต่ของนินจาไม่ชอบเปรี้ยวมากก็จะลดน้ำส้มลงนิดนึง แล้วก็ใส่ปรุงรสค่ะ ใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไปตามชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะดองตอนที่น้ำยังร้อนอยู่นะคะ